ตอนที่ 491 ล้มงานเฉลิมฉลอง รัศมีสีม่วงจากฝั่งตะวันออกเข้าปกคลุมเส้นขอบฟ้าอย่างรวดเร็ว เสียงม่านป้องกันระเบิดดังกึกก้องมาจากรัศมีสีม่วง เหล่าแขกผู้มาเซียนในกองกำลังสีม่วงทั้งหมดต่างรับรู้ถึงความผิดปกตินี้ได้ พวกเขาวางแก้วไวน์ลงและเงยศีรษะขึ้นมองไปทางฝั่งทิศตะวันออก ไม่เพียงแต่สามารถปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระแต่ระดับบ่มเพาะยังบรรลุระดับกลางขั้นแปลงวิญญาณอีกด้วย เจ้าซิงชาใบหน้าบูดบึ้งเขากำหมัดแน่นและบดขยี้แก้วไวน์แตกละเอียดเป็นผุยผง ไม่เพียงแค่เขาแต่น้องสองที่อยู่ถัดไปก็เผยใบหน้าตื่นตกใจเขายืนขึ้นด้วยใบหน้ามืดมน พลังก้าวไปข้างหน้าเปลี่ยนเป็นลำแสงสีม่วงลอยเข้าหาเส้นขอบฟ้าเส้นนั้น ดวงตาป๋ายเวยเผยแสงอันลึกลับขณะหยิบแก้วไวน์ของตัวเองขึ้นมาจิบและเผยรอยยิ้มบาง ส่วนน้องสี่ผู้กักขังหวังหลินนางสงบนิ่งและไม่ได้ขยับเขยื้อนแม้เพียงหนึ่งนิ้ว น้องสองแห่งกองกำลังสีม่วงชายวัยกลางคนพุ่งตัวออกไปและร้องตะโกน วันนี้เป็นงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ของสำนักชะตาสวรรค์ ใครก็ตามที่กล้าทำลายงานแห่งนี้จะถูกสังหารโดยไม่มีคำถาม เขาตัดสินหวังหลินต้องโทษมหันต์ก่อนที่จะปล่อยให้เอ่ยอะไร ขณะที่พูดออกมานั้นฝ่ามือสร้างผนึกและตะโกนอีกครั้งพลังแห่งปฐพี หลังกล่าวจบแสงสีเหลืองและคล้ายกับพื้นดินปรากฏในฝ่ามือเปลี่ยนเป็นมวลฝุ่นละออง และเคลื่อนไหวราวกับทอร์นาโดเข้าหารัศมีสีม่วงจากฝั่งตะวันออกทันที หวังหลินสายตาเหี้ยมโหดเพียงก้าวหนึ่งครั้งเขาก็ปรากฏตัวเหนือก้อนเมฆ ขณะนั้นพายุทรายที่เกิดจากพลังแห่งดินของพี่สองก็มาถึง ดวงตาหวังหลินสงบนิ่งไร้อาการตื่นตระหนกและไม่ได้หยุดชะงัก ฝ่ามือขวาตบกระเป๋าพลันปรากฏธงกฎเกณฑ์ในฝ่ามือ เพียงสะบัดหนึ่งครั้งกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนลอยออกมาและเริ่มโคจรรอบตัวเขา ในไม่ช้ามันก็เปลี่ยนกลายเป็นทอร์นาโดสีดำที่เกิดจากกฎเกณฑ์ เพียงหมุนหนึ่งรอบมันก็สร้างสายลมรุนแรงและเกิดเสียงลมหอนเต็มไปทั้งฟ้าดิน พายุทรายที่กำลังเข้ามาได้รับผลกระทบจากสายลมนี้ ในขณะที่พายุทรายเข้าใกล้มันก็ถูกทอร์นาโดฉีกกระชากเป็นสองส่วนทันทีและถูกทอร์นาโดกฎเกณฑ์ดูดซับ หวังหลินก้าวออกจากทอร์นาโดอย่างเย็นชาและจ้องศิษย์พี่สองด้วยใบหน้าเยือกเย็น เจ้ายั่วยุข้าสองครั้งหากข้าไม่สังหารเจ้าข้าไม่ใช่หวังหลิน สิ้นคำหวังหลินยกนิ้วชี้ขวาขึ้นมาปราณสวรรค์ในร่างเคลื่อนไหวปรากฏเสี้ยวเพลิงมารบนปลายนิ้ว ใบหน้าชายกลางคนเปลี่ยนสีและตะโกนน้องเจ็ดนี่คืองานเฉลิมฉลองวันเกิดของอาจารย์ มีสหายเซียนหลายคนที่นี่อย่าทำอะไรพลีพลาม หวังหลินมองไปยังเหล่าเซียนรอบๆด้วยใบหน้านิ่งเฉย เซียนทั้งหมดที่นี่เฝ้าดูด้วยสายตาเยือกเย็นและไม่มีใครที่ดูมีเจตนาจะช่วยเหลือ เหล่าสหายเซียนวันนี้เป็นการแข่งขันของกองกำลังสีม่วงของเราหากคนภายนอกกล้าแทรกแซง ก็จงอย่ากล่าวหาสำนักชะตาสวรรค์ของข้าว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในภายภาคหน้า ขณะที่หวังหลินเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นเขาก้าวไปข้างหน้าและนิ้วชี้ขวากดลงบนชายกลางคน ชายกลางคนรีบถอยกลับหลังเขาเจอดีจากเพลิงมารนี้เมื่อก่อนและตอนนี้เขาเห็นมันอีกครั้ง ความคิดล่าถอยจึงเกิดขึ้นในสมอง ขณะนั้นเจ้าซิงชาก้าวไปข้างหน้าและมาถึงเบื้องหน้าชายกลางคน น้องเจ็ดกลับที่นั่งของเจ้าซะวันนี้ไม่ใช่วันของการแข่งขันกองกำลังสีม่วง หวังหลินไม่กระทั่งมองเจ้าซิงชาเขาพลิกนิ้วทำให้เพลิงมารพุ่งออกไป ขณะที่เพลิงมารออกจากนิ้วหวังหลินมันก็ขยายเป็นเพลิงยักษ์ที่มีสีสันคล้ายก้อนเมฆสี่วง เพลิงมารมีผู้คนจากหลากหลายสำนักที่เคยมีประสบการณ์มามากและพวกเขาก็สามารถระบุเพลิงนี้ได้ทันที สำนักชะตาสวรรค์ทำตามความปรารถนาของตนอย่างแท้จริงไม่ประหลาดใจเลยว่าจะมีคนที่สามารถใช้เพลิงมารได้ ทว่าคนผู้นี้ไม่คุ้นเคยยิ่งข้าไม่รู้ว่ามีคนเช่นนี้อยู่ในกองกำลังสีม่วงด้วย ข้าได้ยินสหายเซียนเจ้าเรียกเขาว่าน้องเจ็ดหรือเขาจะเป็นศิษย์ลำดับเจ็ดของกองกำลังสีม่วง ไม่ใช่น้องเจ็ดของกองกำลังสีม่วงคือซุนหยุนหรอกหรือ การสนทนาหลากหลายดังขึ้น เพลิงมารพุ่งออกไปและตรงเข้าหาชายกลางคนใบหน้าเจ้าซิงชามืดครึ้มขณะฝ่ามือสร้างผนึกและเอ่ยเบาๆมนตราฟ้าดินแห่งอิสรภาพหลังจากเอ่ยขึ้นมาวงแหวนแสงพุ่งออกจากฝ่ามือเจ้าซิงชาวงแหวนขยายออกและล้อมรอบเปลวเพลิงอย่างรวดเร็ว หวังหลินเผยใบหน้าเยาะเย้ยและตะโกนระเบิด เพลิงมารที่ถูกวงแหวนแสงเริ่มกระพริบรุนแรงและรวดเร็วแทบกระพริบตาก็เกิดการระเบิดสั่นสะเทือนสวรรค์ แรงระเบิดออกมาจากภายในเพลิง หลังจากนั้นรัศมีชั่วร้ายที่เกิดขึ้นมาได้เฉพาะคนที่เดินบนเส้นทางมารเท่านั้น พลันพลุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่ง ดวงดาวเผาไหม้นับไม่ถ้วนมีพลังเหนือจินตนาการกำลังหมุนวงลมรอบวงแหวนแสง วงแหวนแสงเพียงแค่ต่อต้านได้ชั่วขณะก่อนจะเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านด้วยเพลิงสีม่วง วงแหวนแสงสีขาวเปลี่ยนเป็นวงแหวนเพลิงและเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านด้วยเวลาเพียง3 ลมหายใจเท่านั้น เจ้าซิงชาใบหน้าบูดบึ้งขณะรีบล่าถอยอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นแต่ศิษย์ลำดับสองก็ล่าถอยโดยไม่มีความลังเลเช่นกัน นอกจากทั้งสองคนยังมีเหล่าเซียนมากหน้าหลายตาจากสำนักอื่นๆต่างก็ใช้วิชาหลบหนีเมื่อเห็นเพลิงมารกำลังระเบิด แรงระเบิดของเปลวเพลิงกระจายออกไปมากกว่า1,000 ฟุตก่อนจะแตกหายไป โต๊ะเก้าอี้ภายในรัศมี 1,000 ลี้ถูกเปลี่ยนเป็นเถ้าถ่าน และแม้กระทั่งก้อนเมฆก็ถูกหลอมละลายทิ้งไว้แต่เพียงหลุมยักษ์ ร่างหวังหลินเคลื่อนตัวราวกับสายฟ้าเขาพุ่งออกไปด้วยกระบี่สวรรค์ในมือ กวัดแกว่งกระบี่จนเกิดปราณกระบี่สูงมากกว่า10 ฟุตเข้าใส่ชายกลางคน ดาบครึ่งจันทราพุ่งออกไปหลังจากกวัดแกว่งกระบี่สวรรค์เมื่อศิษย์ลำดับสองตระหนักได้ว่าไม่สามารถล่าถอยได้เร็วพอฝ่ามือจึงสร้างผนึกและร้องตะโกน วิชาต้องห้ามร่างเซียนอมตะ สิ้นคำพูดปรากฏเสียงแตกร้างออกมาจากร่างกายขณะนั้นปราณกระบี่ก็เข้ามาถึงเขาเปลี่ยนกลายเป็นหมอกสีดำปราณกระบี่พุ่งเข้าไปและแบ่งหมอกสีดำออกเป็นสองส่วน ทว่าหมอกนั้นกลับคืนอย่างรวดเร็วและเคลื่อนไหวออกด้านข้างชัดเจนแล้วว่าชายกลางคนมีเจตนาหลบหนี หวังหลินเยาะเย้ยและโยนกระบี่สวรรค์ออกไปตามด้วยเสียงคำรามของชวีลี่กัว กระบี่สวรรค์ไล่ตามหลังหมอกสีดำอย่างกระชั้นชิดกระบี่ครึ่งจันทราเร็วกว่าหนึ่งก้าวมันพุ่งเข้าไปในหมอกดำและอาละวาดข้างใน เสียงกรีดร้องโหยหวนของชายกลางคนดังออกมาจากภายในสายหมอกทันที เจ้าซิงชาจ้องหวังหลินด้วยท่าทีเยาะเย้ยแต่ไม่ได้หยุดเขา หวังหลินกระทั่งไม่ได้มองเจ้าซิงชาเขาก้าวออกไปและเลือนหายไป เมื่อปรากฏตัวอีกครั้งก็อยู่จุดที่หมอกสีดำกำลังหลบหนี หวังหลินเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชาเจ้าจะหนีไปไหนได้ หมอกสีดำแตกกระจายและพยายามรวมกลับคืนทว่าเสียงคำรามอย่างโกรธแค้นของชายกลางคนออกมาจากภายใน วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองวันเกิดของอาจารย์หากเจ้าสังหารข้าเจ้าจะถูกอาจารย์เตะออกจากสำนักแน่นอน ดวงตาหวังหลินเผยความเย็นชาพลันตบกระเป๋าและแส้ฟาดวิญญาณปรากฏขึ้น เพียงฟาดมันหนึ่งครั้งหมอกสีดำที่เริ่มรวมเข้าด้วยกันก็แตกสลายอีกครั้ง ขณะเดียวกันวิญญาณดั้งเดิมของชายกลางคนถูกผลักออกไปจากหมอกดำดวงตาหวังหลินสว่างวาบ เขายื่นมือออกไปเข้าหาวิญญาณดั้งเดิม วิญญาณดั้งเดิมกรีดร้องและพยายามเคลื่อนที่พริบตาหวังหลินตวัดแส้ฟาดวิญญาณเขาฝึกใช้แส้นี้มาหลายเดือนดังนั้นจึงรู้ว่ามันสามารถยืดหดได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนแส้สามารถไปถึงได้ เสียงดังปังวิญญาณดั้งเดิมที่ห่างออกไปพันฟุตสันเทาและกำลังแตกสลาย รอยลึกปรากฏบนหลังมันและพลังปราณสวรรค์จำนวนมากพรั่งพรูออกมา ร่างหวังหลินหายไปพลันปรากฏตัวด้านหน้าวิญญาณดั้งเดิมและคว้าจับมันไว้ วิญญาณดั้งเดิมเผยอาการหวาดกลัวและพยายามพูดกับหวังหลิน แต่หวังหลินโยนมันเข้าไปในธงวิญญาณจากนั้นก็หันไปมองเจ้าซิงชาที่กำลังเฝ้าดูและเอ่ยขึ้น เจ้าเป็นคนถัดไปเจ้าซิงชาจ้องมองหวังหลินและยิ้มทันทีน้องเจ็ดเจ้าสังหารพี่สองของเจ้าและทำลายกฎยิ่งใหญ่ของสำนัก ผู้อาวุโสคุมประพฤติโปรดจับเขาและส่งให้อาจารย์เป็นการลงโทษ หวังหลินเอ่ยขึ้นน้ำเสียงเย็นชาใครก็ตามที่กล้าขวางทางข้าคือศัตรูสิ้นคำเขาเดินตรงเข้าหาเจ้าซิงชา มีผู้อาวุโสคุมประพฤติหลายคนท่ามกลางกองกำลังสีม่วงรอบๆหลังจากพวกเขาทั้งหมดมองกันและด้วยแววตาลังเลไม่มีใครกล้าก้าวออกไปแม้เพียงครึ่งก้าว ใบหน้าเจ้าซิงชาบูดบึ้งและเขาก้าวถอยหลังจากนั้นหันศีรษะไปมองป๋ายเวยและน้องสี่ ศิษย์ลำดับสี่ผู้เป็นสตรีพลันเงยศีรษะขึ้นอย่างสงบนิ่งนางมองเจ้าซิงชาและเอ่ยออกมา ข้าชดใช้หนี้ของท่านเมื่อ3 เดือนก่อนและยอมที่จะไม่แข่งขันเพื่อตำแหน่งศิษย์สายตรงกับท่าน ตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่ดีพอที่ข้าควรช่วยท่าน เจ้าซิงชากัดฟันแน่นดีๆนะจากนั้นเขาหันศีรษะเข้าหาหวังหลินสายตาแฝงเจตนาชั่วร้าย น้องเจ็ดข้าวางแผนจะใช้วิชานี้ระหว่างการแข่งขันเพื่อตำแหน่งศิษย์สายตรง แต่เมื่อเจ้าบังคับข้าเช่นนั้นข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มลองความแข็งแกร่งของวิชาเซียนบทนี้ เมื่อเจ้าซิงชาเอ่ยจบฝ่ามือสร้างผนึกและพึมพำด้วยคาถาอันซับซ้อนอย่างยิ่ง หวังหลินอ้าปากออกมาและธงวิญญาณ1 ล้านดวงปรากฏขึ้น เพียงสะบัดหนึ่งครั้งวิญญาณหลักที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็ออกมา ภายใต้คำสั่งของหวังหลินวิญญาณหลักทั้งหมดพุ่งเข้าหาเจ้าซิงชา ในขณะเดียวกันหวังหลินก็โยนบางอย่างออกไปด้วยแขนขวา กับดักอสูรเปลี่ยนเป็นราชรถสังหารเทพและร่อนลงด้านข้าง ตอนที่ 492 มารโบราณ เจ้าซิงชามองขึ้นไปทันทีภาพมายาของมารยักษ์ตนหนึ่งปรากฏเหนือศีรษะ มารตนนี้สูงมากกว่า 1,000 ฟุตและมีสองเขา แม้ว่ามันจะเป็นภาพพร่ามัวแต่กลับปลดปล่อยกลิ่นอายชั่วร้ายรุนแรง มันตนนี้มีขนาดใหญ่และมีเส้นแสงสีครามอ่อนๆเรืองแสงอยู่บนร่างของมัน แขนขนาดใหญ่และเล็บมือคล้ายกระบี่ ตอนนี้ดวงตาของมันปิดสนิทแต่ศีรษะส่ายไปมาราวกับสามารถตื่นขึ้นมาเวลาไหนก็ได้ ส่วนล่างจากศีรษะของมันยิ่งพร่ามัวด้านล่างมันเป็นเจ้าซิงชาที่มีใบหน้าซีดเผือด เห็นได้ชัดว่าการใช้วิชาบทนี้ทำให้เกิดภาระอันใหญ่หลวง สัญลักษณ์ประหลาดบนหน้าผากเจ้าซิงชาพลิกกลับทุกครั้งที่สัญลักษณ์นี้กระพริบ ร่างของมารตนนี้ก็จะมีรูปร่างมากขึ้นและในเวลาเดียวกันร่างของเจ้าซิงชาก็อ่อนแอลง ขณะที่สิ่งนี้ปรากฏสมาชิกทั้งหมดของสำนักหลากหลายแห่งต่างตกใจและรีบกระจายตัวอย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งเซียนขั้นเทวะทั้ง6คนก็เผยแสงอันลึกลับในแววตา มีคนหนึ่งซึ่งไม่ได้พูดออกมาเลยสักคำในเวลาที่ผ่านมา7 วัน เขาเพียงเลื่อนความสนใจไปที่หวังหลินเมื่อตอนที่ใช้เพลิงมาร มีเซียนขั้นเทวะระดับปลายอยู่ที่นี่คนเดียวเขาคือหัวหน้าผู้อาวุโสของสำนักเมคาวารี เจียงเทียนซุนเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มมารโบราณ น้ำเสียงคลุมเครือและกระทั่งเขาก็ไม่มั่นใจนักชายชราอยู่ถัดกับเจียงเทียนซุนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด สหายเซียนเจียงหรือว่านี่จะเป็นมารโบราณในตำนานที่ปรากฏขึ้นในอดีตเพียงแค่ครั้งเดียว เจียงเทียนซุนขบคิดก่อนจะตอบออกมามันคล้ายมาก แม้ว่าวิญญาณหลักที่หวังหลินส่งออกมาจะเห็นมารยักษ์พวกมันยังกระโจนเข้าใส่เจ้าซิงชา ดวงตาเจ้าซิงชาเผยประกายแสงลึกลับขณะยกฝ่ามือขึ้นชี้ไปที่ความว่างเปล่า เมื่อเขาเคลื่อนไหวภาพมายายักษ์เหนือเขาก็เคลื่อนไหวด้วยเช่นเดียวกัน ฝ่ามือมารยักษ์ค่อยๆชูขึ้นชี้ไปที่อากาศว่างเปล่าเช่นที่เจ้าซิงชาทำ รัศมีอันซับซ้อนเริ่มกระจายออกมาจากนิ้วมือเจ้าซิงชาทันที ความจริงแล้วรัศมีนี้ออกมาจากภาพมายาเหนือเจ้าซิงชาซะมากกว่า รัศมีแห่งนี้ทรงพลังรุนแรงหลายชั้นมากกว่าพลังปราณและไม่ได้อ่อนแอไปกว่าพลังปราณสวรรค์เลย มันเทียบเท่ากับแรงระเบิดของเพลิงมารของหวังหลิน เจียนเทียนซุนสูดหายใจลึกและเอ่ยขึ้นพลังมาร สายตาหวังหลินเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดเมื่อเขาเห็นวังวนสีแดงปรากฏตำแหน่งที่เจ้าซิงชาชี้ไป วิญญาณหลักสูญเสียการควบคุมและเริ่มถูกวังวนสีแดงนี้ดูดเข้าหา ใบหน้าเจ้าซิงชาซีดเผือดแต่ใบหน้าภาพมายาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีคราม ดวงตาสั่นไหวราวกับสามารถตื่นขึ้นมาได้ทุกเวลา ดวงตาหวังหลินเยือกเย็นเพียงแค่คิดธงวิญญาณก็ปรากฏในฝ่ามือ เมื่อสะบัดหนึ่งคราธงวิญญาณก็ขยายขนาดจากนั้นดูดวิญญาณหลักออกมาจากวังวนสีแดง ขณะที่หวังหลินฟื้นคืนวิญญาณหลักมารที่อยู่เหนือเจ้าซิงชาร้องคำรามสั่นสะเทือนฟ้าดิน ดวงตาของมันเปิดออกทันทีเผยสายตาที่สามารถทำให้จิตใจใครก็ตามสั่นไหวเมื่อมองมัน ดวงตาของมันเยือกเย็นและยิ่งหนาวเหน็บมากกว่าพวกเซียนที่ไร้ปราณีเสียอีก ความหนาวเย็นเสียดแทงลึกถึงกระดูกหวังหลินสามารถสัมผัสสายตาเช่นนี้ได้จากผู้ส่งสารแห่งสวรรค์เท่านั้น หลังมันลืมตาขึ้นมาภาพมายามารยักษ์ยกฝ่ามือขวาขึ้นและยื่นเข้าหาหวังหลิน ขณะเดียวกันเจ้าซิงชาก็ยื่นมือออกไปราวกับสูญเสียการควบคุมร่างกาย หวังหลินถอยกลับอย่างรวดเร็วและเริ่มสร้างผนึก จากนั้นถอยไปอยู่ใกล้กับราชรถสังหารเทพและตีมันด้วยฝ่ามือ เสียงคำรามดังกึกก้องออกมาจากราชรถสังหารเทพพร้อมกับวิญญาณอสูรที่ปฏิเสธการนอบน้อมต่อทุกสิ่งปรากฏขึ้น ดวงตาดูร้ายของมันเพ่งไปที่มารยักษ์ทันทีและร้องคำรามออกมา วิญญาณอสูรพุ่งเข้าหามารยักษ์โดยไม่สนสิ่งใด สายตาของมารยักษ์ส่องสว่างขึ้นมันยกเลิกหวังหลินและหันมาหาอสูรวิญญาณ หลังจากเปลี่ยนเป้าหมายมันก็ยื่นมือเข้าหาอสูรวิญญาณทันที อสูรวิญญาณร้องเสียงคำรามอย่างไม่ยอมใครอยู่ทั่วพื้นที่ พร้อมกับดึงราชรถสังหารเทพตรงเข้าปะทะกับมารยักษ์ อย่างไรก็ตามหลังเกิดเสียงคำรามกึกก้องเนื่องจากการปะทะ อสูรวิญญาณก็ผ่านฝ่ามือของมันและพุ่งตรงไปที่ร่างมารยักษ์ มารยักษ์เผยใบหน้าประหลาดใจและยื่นมือออกไปที่หน้าอก มันลากเจ้าอสูรวิญญาณออกจากหน้าอกและมองด้วยท่าทีเย็นชาและกำลังจะกลืนกิน อสูรปีศาจหยุดเดี๋ยวนี้ เสียงคำรามดังออกมาจากสำนักหลักของสำนักชะตาสวรรค์ หลังเสียงนี้ดังขึ้นเจ้ามารเผยท่าทางสั่นเทาก่อนจะถอนหายใจและปล่อยอสูรวิญญาณไป ร่างมันลดเล็กลงทันทีจนกลายเป็นลำแสงสีเขียวและกลับเข้าร่างเจ้าซิงชา สัญลักษณ์บนหน้าผากเจ้าซิงชากระพริบรุนแรงหลายครั้งจนในที่สุดก็เริ่มเลือนหายไป เจ้าซิงชากระอักโลหิตคำโตออกมาระงับอาการตีกลับจากนั้นจ้องหวังหลินเผยรอยยิ้มหน้าขนลุก หลังจากอสูรวิญญาณถูกปลดปล่อยมันไม่ได้ดิ้นรนหรือคำราม มันชำเลืองเจ้าซิงชาก่อนจะกลับสู่ราชรถและเปลี่ยนไปเป็นกับดักอสูร ชั่วขณะนั้นก้อนเมฆสีแดงลอยข้ามมาจากเส้นขอบฟ้า ก้อนเมฆสีแดงเริ่มรวมตัวกันจนเกิดเป็นร่างชายชราสวมผ้าคลุมสีแดง ใบหน้าเขาสีแดงดั่งไฟปกคลุมไปด้วยกลิ่นเหล้าและกำลังคว้าน้ำเต้าใหญ่ไว้ด้านหลัง หลังจากปรากฏตัวเขาก็เรอออกมากรอกสาตาและตำหนิ พวกเจ้าสู่กันเพื่ออะไรถ้าไม่ใช่เพราะพวกเจ้าต่อสู้กันข้าจะกระดูกผูเทียนหยุนนั่นมาลงโทษพวกเจ้าไหม ข้าเพิ่งดื่มเหล้าไปได้ครึ่งทางเองนะ หวังหลินคว้ากับดักอสูรมาด้วยท่าทีสงบนิ่งจากนั้นเคลื่อนร่างไปที่โต๊ะและดึงเก้าอี้ห่างสามที่จากศิษย์ลำดับสี่ออกมานี่คือที่นั่งของเขา เขาสะบัดแขนเสื้อและนั่งลง เจ้าซิงชามองค์ชายชราใบหน้าแดงคำนับฝ่ามือและเอ่ยขึ้นศิษย์ขอคำนับท่านอาจารย์ลุงฉีเลี่ย ชายชราใบหน้าแดงมองเจ้าซิงชาและถามออกมาเจ้ารู้จักข้า เจ้าซิงชาพอยักหน้าและเอ่ยอย่างนอบน้อมตอนที่ศิษย์เข้ามาในสำนักชะตาสวรรค์เมื่อ 2,000 ปีก่อนศิษย์พบอาจารย์ลุงเพียงครั้งเดียว ชายชราพ่นลมหายใจแม้เจ้าจะรู้จักข้ามันก็ไร้ประโยชน์ วิญญาณมารในร่างเจ้าเพิ่งเริ่มเติบโตและเจ้ายังต้องใช้กำลังบังคับมันจงรอการลงโทษของอาจารย์เจ้า เช่นนั้นเข้ายื่นมือออกไปและคว้าเจ้าซิงชาสายตาเลื่อนมาหาหวังหลินเผยอาการสนใจและยิ้มแย้ม สหายตัวน้อยอาจารย์ของเจ้าหวังกับเจ้าไว้สูงนัก ศิษย์พี่ของเจ้าจะไม่ปรากฏตัวในการแข่งขันเพื่อตำแหน่งศิษย์สายตรงของกองกำลังสีม่วงเจ้าผ่อนคลายได้ สิ้นคำชายชราคำนับฝ่ามือให้กับเซียนรอบๆและเอ่ยออกมาข้าเชื่อว่ามีเซียนไม่กี่คนที่นี่ที่รู้จักข้า วันนี้การต่อสู้ระหว่างผู้น้อยของกองกำลังสีม่วงทำเสียบรรยากาศข้าหวังว่าพวกท่านจะไม่ถือสาหาความ เจียงเทียนซุนมองฉีเลี่ยและรีบเอ่ยอย่างเคารพผู้อาวุโสคิดมากเกินไปเราจะเสียบรรยากาศด้วยเรื่องนี้ได้อย่างไรเล่า ความจริงแล้วการต่อสู้ระหว่างผู้น้อยก็ทำให้พวกเราผ่อนคลายบ้าง เพราะกองกำลังสีม่วงจะต้องมีผู้สืบทอดที่แข็งแกร่ง หลังกล่าวจบคนอื่นๆก็ว่าตามในไม่นานเซียนแทบทุกคนก็เสนอความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน ฉีเลี่ยหัวเราะพลางส่ายศีรษะอย่ายกย่องศิษย์ไม่เชื่อฟังสองคนนี้เลย พรุ่งนี้จะถึงวันที่ศิษย์พี่ของข้าเทียนหยุนจะมาชี้แนะเต๋า ทุกคนข้ายังมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำเช่นนั้นขอตัวจากไปก่อน สิ้นคำฉีเล่ก็ขยับมือที่มีเจ้าซิงชาอยู่ด้วยเขาพุ่งออกไปด้วยก้อนเมฆสีแดงและหายเข้าไปในเส้นขอบฟ้า หวังหลินไม่ได้กล่าวอะไรสักคำตั้งแต่ชายชราปรากฏเขารินจอกเหล้าให้ตัวเองและดื่มมันหมดในคราเดียว สายตาเต็มไปด้วยประกายแสงครุ่นคิด เจ้าซิงชาเพิ่งใช้วิชารูปแบบอะไรกันมันดูไม่เหมือนเป็นการโจมตีเขตแดนและคล้ายกับวิชาเทพโบราณ จากสิ่งที่ผู้เฒ่าพูดมันคือวิญญาณมารที่เพิ่งก่อร่างในเจ้าซิงชาและไม่สามารถใช้ได้อย่างอิสระ ขณะที่ขบคิดพลันมีผู้คนจำนวนหนึ่งจากหลากหลายสำนักเข้ามาอื่มอวยพรกับหวังหลิน การต่อสู้ของหวังหลินก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นว่า เขาสามารถสังหารศิษย์ลำดับสองของกองกำลังสีม่วงได้ง่ายๆและบังคับให้ศิษย์พี่ใหญ่ใช้ไพ่ตาย แต่ทุกคนสามารถบอกได้ว่าวิชาที่เจ้าซิงชาใช้ไปได้ทำให้เขาบาดเจ็บเองด้วยเช่นกัน ทุกคนสามารถบอกได้จากใบหน้าเจ้าซิงชาที่ได้รับบาดเจ็บจากพลังตีกลับรุนแรง และศิษย์ลำดับ7ใช้เพียงสมบัติวิเศษมาต่อสู้เท่านั้นแม้จะไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แต่จากที่ฉีเล่กล่าวขึ้นมาต่างก็บอกได้ว่าศิษย์ลำดับ7คนนี้สำคัญแค่ไหนต่อเทียนหยุน ไม่เช่นนั้นทำไมถึงมีเพียงเจ้าซิงชาที่ถูกนำตัวไปขณะที่น้องเจ็ดยังอยู่ เหล่าเซียนทั้งหมดยิ่งแก่ก็ยิ่งมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆคนที่มางานเลี้ยงเฉลิมฉลองไม่ใช่คนธรรมดา ในสายตาพวกเขาหวังหลินจะกลายเป็นศิษย์สายตรงแน่นอน ดังนั้นการเป็นสหายกับเขาจะได้รับประโยชน์ที่ดีมากในอนาคต ด้วยเหตุผลนี้จึงมีหลายคนเข้ามาดื่มอวยพรกับหวังหลินจำนวนมาก หวังหลินเก็บความคิดของตัวเองไว้และทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้ม เขาต้องการมีที่หยั่งเท้าที่มั่นคงในดาวเทียนหยุน ดังนั้นการมีสหายนอกสำนักไม่ถือว่าเป็นอันตราย ท้ายสุดของการเฉลิมฉลองวันที่ 7 งานเฉลิมฉลองของกองกำลังสีม่วงได้มาถึงจุดสำคัญ เมื่อหวังหลินแทนที่เจ้าซิงชาที่เป็นจุดศูนย์กลางความสนใจและดื่มกับทุกคน สายปายเวยและศิษย์ลำดับ4มีคนไม่มากนักที่มาทักทายพวกเขาเปรียบกันแล้วพวกเขาดูค่อนข้างเหงาทีเดียว ขณะที่กลางคนย่างกรายเข้ามาผู้คนเริ่มกระจัดกระจายหวังหลินถือจอกเหล้าดื่มฉลองกับเจียงเทียนซุน หลังจากเจียงเทียนซุนจากไปสายตาหวังหลินก็เลื่อนไปหาศิษย์พี่สี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ